แฮกบ้านสายรุ้งหมู่ 4เวลาประมาณ 17:20 น.นะครับ ที่หมู่บ้านสายรุ้ง ครึ้ม เหมือนฝนจะลง ตอนนี้แต่ตอนนี้ยังไม่ลง ต้องเตรียมร่ม ออกจากบ้านต้องเตรียมร่มจะตกเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ มืดครึ้มเลย ตอนนี้จะเดินไปที่สนามเด็กเล่นนะครับ จากบ้านไปที่สนามเด็กเล่น ถนนในหมู่บ้าน สวัสดีครับพี่ <laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเล่น ไปไหนอ่ะ
ไม่ยืนมองว่าลูกสาวมา
อ๋อเอารถไปเหรอ
เอารถไปไม่เขาบอกเขาจะมาไงแต่รถมันจอดหน้าบ้านเดี๋ยวก็ถอยไม่ได้
ครับ
ไม่บอกเขา
สนามกลางหมู่บ้าน มีกิจกรรม กลุ่มสตรีมาทำกิจกรรม ฝนตกฝนตก ฝนตกฝนตก ฝนจะตกแน่เลยเนี่ย โอ้ดูเมฆดูเมฆ ดีครับดีครับดีครับ เมฆ เมฆดำ เหรอ ลำเหรอ ลำไปงานบัว อ๋อ ฮีโร่ ฮีโร่
อ๋อชื่ออะไรนะ
ฮีโร่
ฮีโร่
ก็มี กลุ่มสตรี กลุ่มแม่บ้าน เข้ามาซ้อมรำ เพื่อไปรำ งานวันประเพณี รับบัว ฝน อุ้ยดูเมฆดูเมฆ เมฆดำทะมึน ฝนลงนิดนิด ฝนลงนิดนิดแล้ว เดี๋ยวดูเด็ก เล่นบาส กลับบ้านก่อนดีกว่า เดี๋ยวฝนลงแล้วจะกลับไม่ได้ กลับบ้านเรา กลับ โอ้ฝนลงแล้วฝนลงแล้ว ฝนลงเม็ดแล้ว ฝนตกแล้ว ฝนตก ต้นมะม่วง กับบ้าน ฝนตก ตอนเย็น ตกทั้งคืนเลยนะวันนี้ จะได้นอนให้สบายไปเลย โอ้ โอ้ ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงหน้าบ้าน ต้นมะม่วง ภายในบ้าน ฝนตก ขังตัวเองอยู่ในบ้าน ออกไปข้างนอกก็เปียก ฝนตกฝนตก ขณะนี้เวลา 18 นาฬิกา ฝนตกฝนตกขังตัวเองไว้ในบ้าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ